สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่อยู่ที่บ้านอะไรนะฮะ
บ้านตาลอง
บ้านตาลองเหรอครับอำเภออะไรครับ
ค่ะ อำเภอสตึก
อำเภอสตึกจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ พาข้าวหรือว่าชุดอาหารเนี่ย จัดไว้เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห ผมกระซิบกระซิบหน่อย ถ้าถ้าเซตเนี้ยเซตเนี้ย ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ตกประมาณเท่าไหร่ตกประมาณเท่าไหร่ ประมาณอะประมาณประมาณ ยี่สิบได้ไหม ไอ้ยะ <laughs> ประมาณสองร้อยได้ไหมสองร้อยได้ไหมอ่า
สองร้อยได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างเอ่ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
อันนี้แกงจืด
แกงจืดหน่อไม้เนาะ
ค่ะหน่อไม้ค่ะ ใส่ไอ้กระดูกหมู
โอ้แกงจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูครับคุณผู้ชม แล้วก็มีอะไรครับเนี่ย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 
อันนี้ไก่นึ่งไก่ค่ะ
โอ้ นึ่งไก่เหรอครับเนี่ยเป็นไก่บ้านหรือไก่โรงเรียนหรือไก่วัดครับเนี่ย
ค่ะ ไก่บ้านค่ะ
โอ้ไก่บ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรครับเนี่ย
อันนั้นน้ำยาไก่ค่ะ
ฮะ น้ำยาไก่
ค่ะ นี่ขนมจีนอยู่นี่ค่ะ
อ๋อขนมจีนอยู่ในใบตองกล้วยโอ้ Amazing อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
มีที่เดียวในโลก
ค่ะ
ที่บ้านตาลอมนี่แหละที่ห่อขนมจีนใส่ใบตอง
อันนั้นไข่เจียว
ฮะ
ใส่ดอกอัญชันค่ะ
ไข่เจียวใส่ดอกอัญชัน
ค่ะ
ป๊าดเป็นสูตรไหนครับเนี่ยสูตรไหนไข่เจียวใส่ดอกอัญชันเนี่ย
อันนี้คือ้ข้าวนะคะ
โอ อันนี้คืออะไรครับ
ข้าวค่ะ
ข้าวบ่นี่
ข้าวค่ะ
โอ้เปิดให้ดูหน่อยนะครับ แฟบนี่คือข้าวบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ค่ะข้าวอินทรีย์
โอ้โหข้าวอินทรีย์บ้านตาลอมครับพี่น้องอือนี่นะครับอาหารที่ชาวบ้านตาลอมนะครับนำมาไว้ต้อนรับแขกผู้มาเยือนนะครับจัดเป็นเซตแบบนี้
ตามตาลอง
นะครับ น่าทานมากๆเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่โอ้โห ต้มจืดหรือว่าแกงจืดใช่ไหมฮะหน่อไม้แล้วก็มี
ค่ะ มีแต่ของในบ้านเลยค่ะ
โอ้โหมีแต่หน่อของในบ้านเลยนะครับ
ของหมู่ค่ะหมู่บ้านเลยค่ะ
ลูกในบ้านหวานในสวนมือนี่แหละสิเดมากิน อันนี้น้ำพริกน้ำพริกอะไรครับน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ค่ะ
โอ้น้ำจิ้มไก่ครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีเครื่องเคียงเป็นดอกอัญชันด้วยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าหากอยากมาทานแบบนี้นะครับถ้าหากอยากมาทานแบบนี้เนี่ยสามารถมาได้ที่ไหนครับ
ตาลองค่ะ
บ้านตาลอง
ค่ะ
ตาลองใช่ไหมครับ
ค่ะ ตาลอง
อำเภออะไรครับ
อำเภอสตึก
อำเภอสตึกจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่แนะนำท่านผู้ชมนะครับที่ได้ชมคลิปจากโตโต้สโนแย้มนะครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าหากมาบุรีรัมย์อย่าลืมมาแวะที่อำเภอสตึกนะครับเป็นตาแซ่บอีหลีด้วยในแนวกินเพื่อนแนวอยู่แนวกินเพื่อนพี่น้องเอ้ย เอามือนี่แหละผมสิจัดการผ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยฮะ ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ